DoeasyEp ที่ สามสิบเก้า กันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำ บี จี เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็สามขอบคุณทุกๆคนที่ Subscribe มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe สามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สามทำคลิปออกมานะคะ ก็สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆวิดีโอใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะ จะมาสอนทำ บี จี ตารางนะคะ สีแบบพาสเทลเป็นพาสเทลชมพูนะคะ ตารางสีขาวทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ ก็กดไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ สามจะใช้เครื่องหมายบวกเนาะแล้วก็หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่ามันจะไปโพสต์แบบใน ไอ จี ได้พอดีเลยนะคะ หรือว่าใครจะโพสต์ Facebook ก็ปรับตามขนาดได้ตามเหมาะสมตามชอบเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็กดตัวของเครื่องหมายบวกนะคะ layer เราใช้สอง layer นะคะสำหรับ layer ข้างล่างนะคะ เราจะลงสีเป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ เราก็จะใช้แปรงเป็น marker แบบแข็งนะคะ แล้วเราก็ปรับขนาดตรงนี้ให้ให้โอเคนะคะ แล้วก็เลือกสีชมพูที่เรามีอยู่แล้ว หรือว่าเราจะไปเลือกในวงสี แล้วก็ดึงลากมาได้เลยนะคะสามก็จะเลือกใช้สีชมพูนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะระบายไปเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ layer ข้างบนนะคะสามก็จะใช้เป็น ถ้าเกิดใครอยากวาดเองก็สามารถใช้เป็นสีขาว แล้วก็วาดได้เลยนะคะ แบบนี้ เราสามารถเลือกขนาดแบบตารางให้เล็กให้ใหญ่ตามใจได้เลยนะคะ อ่ะ เราอาจจะเป็นตารางแบบนี้ก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบเป๊ะๆตรงๆนะคะ เราก็ใช้ layer หนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ตรงนี้เนาะ filter นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ตารางข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดใครเป็น ibisPaint X แบบใหม่ล่าสุดนะคะ ที่แบบเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันก็จะแบบอยู่แนวนอนใช่ไหมคะ เราก็กดไปที่ตรงกรอบนะคะ แล้วกดตารางเหมือนกันนะคะ ก็จะเหมือนกัน สามก็จะเลือกเป็นสีขาวนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เราเราก็จะเลือกแบบคอลัมน์ได้ เพิ่มคอลัมน์แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากให้ความหนานะคะ เราก็แค่เพิ่มความหนาตรงนี้เอง โอเค ถ้าเกิดเราโอเคแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ เราก็จะได้ บี จี ตารางแบบนี้สวยๆไปใช้แล้วนะคะ ทุกคนก็ทำง่ายมาก ใครอยากเปลี่ยนสีตรงไหนเราก็แค่กด Alpha Lock ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเปลี่ยนสีไปได้เลยแบบนี้นะคะ เราก็ระบายเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆเลย นี่แบบนี้นะคะ ก็ทำตามง่ายมากนะคะ เวลาเรากด save เนาะ เราก็แค่กดออกมา แล้วก็กด save เป็น JPEG นะคะ ส่วนสีชมพูนะคะ เราก็แค่กดปิดตาสีฟ้านะคะ แล้วก็กดกลับ แล้วก็ save เป็น นี่นะคะ แล้วก็ save save เป็น JPEG เหมือนกันนะคะ แค่นี้ บี จี สวยๆของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนแค่ สอง นาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดทำตามก็คือแป๊บเดียวเองเนาะ ถ้าเกิดใครอยากให้สามทำอะไรก็ request ออก request มาได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้กันเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ